สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามากินข้าวในป่าอีกแล้วนะครับนี่ เมื่อกี้เราไปจับปลามาได้ไม่เยอะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ เดี๋ยวตัวเล็กนี้เราจะปล่อยนะเพื่อนๆนี่ ปล่อยแล้วเราได้เยอะแล้ววันนี้ นี่ครับ นี่ ส่วนปลาช่องนี้เราจะทำเมนู ต้มแซ่บใส่หัวปีนะครับแล้ว พวกปลาเล็กๆอันนี้เราจะไปห่อหมกใส่ผักกูดนะครับเพื่อนๆนี่เรามากินข้าวในป่าครับ เนี่ยเพื่อนๆนี่ครับ นี่เราจะห่อหมกใส่ปลาแล้วก็ใส่ผักกูดนะครับอันนี้คือผักกูดนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือปลาที่เราจับได้เมื่อกี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไป ห่อหมกกับใส่ผักกูดนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็ชิวๆครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือปลาช่อนนะครับปลาช่อนภาษาบ้านผมเรียกงะปองอลอนะครับแบบนี้งะปองอลอ นี่เราได้มาเยอะเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอา ปลาช่อนนี้ จะไปทำเมนู ต้มแซ่บใส่หัวปีนะครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้กำลังทำความสะอาดครับ เราต้องตักหัวทิ้งแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าหัวมันกินไม่ได้นะเห็นคนโบราณเขาบอกว่า มีเม็ดทรายหรือเปล่านะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็กำลังทำความสะอาดครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้นะผมก็กำลังเตรียมหกหมูปลานะครับ นี่ เมนูนี้อร่อยมากครับเพื่อนๆนี่ครับ อร่อยสุดๆเลยครับเมนูนี้นี่ครับดูหน้าคนทำหน่อยครับ นี่ครับเพื่อน อันนี้ก็ไม่ใส่อะไรมากครับมากมายครับ ใส่ปลากูดใส่ปลา
บัทเนาบัทเนา
บัดถั่วเนา โอ้พริกเกลืออะไรเยอะแยะมากมายครับ
ไม่ได้ใส่น้ำมันเกลือเยอะ
นี่ แล้วก็ อันนี้ก็คือ จะทำเมนูต้มแซ่บ ปลาช่อนนะครับใส่หัวปลีนะครับนี่ สุดยอดครับบรรยากาศในป่า นี่ครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ปลาช่อนของเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับตักหัวทิ้ง นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูกันเลยครับเพื่อนๆ เพื่อน ปลาช่อนนี้เราทำไม่กินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา กลับบ้านแล้วไปฝากพ่อกับแม่กันนะครับอันนี้ นี่นะผมก็เอา หัวหมูปลาไปเผาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันครับว่า จะน่ารับประทานไหมอะไรไงนะครับนี่ นี่จะทำตู้แซ่บ ปลาช่อนนะครับตอนนี้น้ำก็เดือดปุ๊บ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 แล้วนะครับ ชิวๆครับ กับบรรยากาศกินข้าวในป่าครับเพื่อนๆนี่ครับ ชิวๆครับเพื่อนๆชิวๆผมก็ใส่ปลาช่อนลงไปในกระบอกไม้ไผ่แล้วนะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับอาหารเมนูนี้ นี่ ห่อหมกปลาของเราก็ใกล้สุกแล้วครับเพื่อนๆนี่นะผมก็กำลังล้างหัวปีนะครับ จะเอาไปใส่ <coughs> กับต้มแซ่บ ปลาช่อนนะครับเพื่อนนี่ ถ้าไม่ล้างแบบนี้มันขมนะเพื่อนขม นี่นะเพื่อนตอนนี้ ต้มแซ่บปลาช่อนของเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับนี่ น้ำเดือดพุดๆเลยครับเพื่อน
那个你有点多个。
นี่
嗯。
ห่อหมกปลาของเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับอันนี้นะครับ
那家里不。
ตอนนี้นะเพื่อนๆต้มแซ่บ ใส่ปลาช่อนของเราก็
那不老你们好强，
เสร็จแล้วนะครับนี่เทออกมาแล้วครับ
我用我不老。
นี่ครับ พี่แดงๆ โอ้สุดยอดครับ นี่ครับห่อหมกปลาของเราก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ2 เมนูครับวันนี้2 เมนู นี่ครับ อันนี้คือต้มแซ่บปลาช่อนครับนี่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับห่อหมกปลานะครับ ห่อหมก
那米来个？
ปลา น่าจะเป็นปลาซิวนะครับอันนี้ปลาซิว นี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆผมนะครับนี่ ครับ ตอนนี้ กับพวกพี่ๆน้าๆก็กินข้าวกันแล้วนะเพื่อนๆนี่
嗯，
ครับสุดยอดครับ
前面呢。
นี่ครับ ยอดครับอร่อยครับ อันนี้คือต้มแซ่บปลาช่อนใส่หัวปีนะเพื่อนๆนี่ แล้วนี่คือ ห่อหมกปลา นี่ครับ น้าผมกินข้าวเยอะเลยห่อข้าวมาเป็น กระปุกเลยครับอันนี้คือถั่วเน่าครับ นี่ครับ
อันนี้ไม่ได้ห่อข้าวมาเป็นกระสอบวะ
นี่ อร่อยไหมครับนะอร่อยไหมครับ
เลยครับ
ยอดเลยครับนี่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ สุดยอดเลยครับ
อร่อยไหมครับ
ฝีมือใช้ได้ครับฝีมือ
สุดยอดครับเพื่อน เดี๋ยวพวกผม จะกินข้าวก่อนนะเพื่อนเดี๋ยว เจอกันตอนกินข้าวเสร็จแล้วครับ พวกผมกับพวกพี่ๆนาๆก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้พวกผมกับนานาก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วนะครับ ถ้าอยากให้พวกผมทำคลิปเกี่ยวกับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย